ครับสวัสดีครับสวัสดีเจ้น้องนะครับผมเป็นไงครับเลขลับเลขซอง VIP
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ อืม แม่นอีหลีมื้อเช้านี้เลามาบอกโค้งสุดท้ายเนาะ
มาจริงๆแอดมินลงคลิปไปตอนประมาณ
มาอีหลี
11 โมงเนาะ
ค่ะ
มาจริงๆ
10 โมง 11 โมง
เออเพื่อนบอกว่าเลขลับเลขซองเพื่อนให้5ตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ
ให้วิ่ง5ตัวเดียว
เออ
มาล่าง 50เออเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ลงตอนต่องวดเจ๊น้องพูดเองเนาะ
ค่ะ บัด อืม ค่ะ
ก็คือ
เพิ่นว่าเดี๋ยวสิฟันให้มื้อเลขออก
เออ
อ่ะเพิ่นก็ลงให้เพิ่มเด้05
เออ
05 04 03เนาะเพิ่นว่านะคะ
เออ เออ
ได้ลงให้05
เออล่างเนาะ
ค่ะ แต่ว่ามันเป็นตัวกลับเนาะ
เออ05มา 50ล่าง
อืม ค่ะ คุณแม่ก็โทรมาอยู่เมื่อกี้นี่
ถูก เออ
โอ๊ย มันบ่ตรงๆเนาะเพิ่นว่าเดี๋ยวอันงวดหน้าเดี๋ยวคุณแม่เลาสิขอแก้ตัวใหม่นะ
เออ
เพิ่นสิให้มันตรงๆค่ะ
ใช่ งวดหน้าแม่จะจัดให้ตรงๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อุ๊ย อันแม่นของเพิ่นอยู่มางวดแรกก็
เออเดี๋ยว
เข้าให้ท่านผู้ชมเห็นน่ะนะค่ะ
เออยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนี่กดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูหลักฐานเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับผมถึงมันจะไม่ตรงตัวเน้นนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันมีในชุดก็คือของคุณแม่หลักๆให้ล่างออกล่างให้บนออกบนคุณแม่ให้เด่นศูนย์ล่าง
ค่ะ
0กับ9เนาะเด่นล่างเนาะแต่มีอยู่05
มันมาล่างอีหลีเดะแต่ว่ามันได้กลับเนาะ
เออ เออ
เพิ่นว่า อุ๊ย งวดหน้าเพิ่นสิขอแก้ตัวเอาตรงๆเพิ่นว่าแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะคะ
อืม
ให้ล่างมาล่าง
เลขแม่ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมดูเนาะเออ04 นั่นเขียนซ้ำ
ค่ะ นี่เด้ล่างเด่น0 มันก็มาหา
เออ ครับ
0นะคะ
เออ
อ๋อโอเค เพราะว่าล่างเพิ่นนี่ก็เพิ่นเว้าเมื่อเช้าเนาะออกกล้องคือจั่งว่า20กว่างวดล่ะ
28งวด
เนาะ28งวด เพิ่นเว้าอยู่มื้อเช้าว่า
ถูก
อันงวดนี้ก็จักสิจั่งใดเพราะว่ามันเข้ามา27 26 27งวดแล้วหรือ 28 งวด
28 เออ 28 28งวด
เอิ้นเพิ่นก็ย้านมันแบบว่าย้านมันบ่เข้าเนาะ
ใช่
มันก็เข้าของเพิ่นอีกนะคะ แต่ว่าหั้นได้กลับ
ใช่ อืม
บัดทีนี้เรากลับไว้นำเนาะ
ครับ 28งวดแล้วก็
ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่29เนาะ
ค่ะ
ของคุณแม่ทำมาแต่อายุ18ตอนนี้เท่าไหร่56
โอ้
50กว่า
ก็คือเพิ่นว่าส่งลูกเรียนจนจบนะคะ
เออ
อืม
ส่งเรียนส่งรูปเรียนจบปริญญา
ค่ะแม่นแม่นเดะ
<laughs> ครับ คิดดูตั้งแต่อายุ18เพื่อนน่าจะมีลูกประมาณ20เนาะ
ค่ะ
ทำมาเรื่อยๆถูกเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
เอาง่ายๆว่าเพื่อนนั่นไม่เคยมาเช้าสัมภาษณ์เนาะ
เห็นแบบว่ามีหลักฐานว่าคุณแม่นี่มีตัวตนอีหลีเนาะ
เออ
คุณแม่ว่าให้สัมภาษณ์แค่คลิปนี้คลิปเดียว คลิปหน้าให้เอาเลขมาเว้าเอา
เออ ใช่
เพราะว่าเพิ่นก็มีเหตุผลส่วนตัวอยู่ว่า อั่น หลายๆอย่างเนาะเราก็บ่อยากออกกล้องปานใดนะคะบ่อยากคลิปเสียงก็บ่อยากให้อัด
อืม ครับก็คือ
เพิ่นก็เลยให้แค่มื้อเช้ามื้อเดียว
เออ
บัดนี้สิเอาเลขเพิ่นมาเว้าเอานะคะ
ใช่ต่อไปก็เจ๊น้อง
ค่ะ
รับหน้าที่เป็นการเอาแนวทางของคุณแม่มาปล่อยให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องเนาะเอาโชคลาภมาให้เนาะ
ค่ะ อืม
นะครับเจ๊น้องเป็นทำหน้าที่จัดการ
ค่ะ
นะครับแต่ตอนเช้านี่ที่คุณแม่ท่านยอมเนี่ยคุณแม่ท่านใจดีมาก
อืมใจดีค่ะ
ไม่เคยมี YouTube ช่องไหนนะครับที่คุณแม่นี่ท่านจะมาออกเสียงให้เลยสักช่อง มีช่องแอดมินนิวพารวยเนี่ยครับเป็นช่องแรกที่คุณแม่ท่านเนี่ย
ค่ะ อืม
มาให้เนาะ
ค่ะเพิ่นย้านว่า FC นี่บ่เชื่อเนาะว่าอั่นคุณแม่มีตัวตนอีหลีนะค่ะเพิ่นก็เลยให้อัดเสียงมื้อเช้านี้นะคะ
ใช่ใช่ อืม
แต่ว่าเบิ่งทรงนี่คือสิบ่ได้ท่าโดนปานใดเลขมันเป็นเลขคำนวณนะคะแต่ว่าสิได้ท่าโดนแน่คือมื้อเลขออกมันสิเป็น
อ่า
เลขลับ VIP เพิ่น
เลขซองจะต้องรอวันเลขออก
ก็ อา ค่ะ
อืม
ต้องรอวันเลขออก
เหมือน อืม เหมือนที่พ่นเหมือนที่คุณแม่ท่านพูดแหละครับผมบอกว่า
ค่ะ คล้ายๆเป็นเลขวิ่งเนาะเลข
อืม
5ตัวเดียวอย่างงี้น่ะค่ะ
เออมันเป็นเลขอาจารย์รวมกันเยอะๆนะครับผมเนาะ
ค่ะ
รวมกันเยอะๆแล้วก็มาดูว่าตัวไหนมันน่าออกตัวไหนมันไอ้นี่ออก
ค่ะแล้วก็มาจริงๆเนาะ
น่าออกที่สุดเนาะเออแล้วก็มาจริง
อืมเลข โอ้แม่นได้เลขวิ่งเพิ่นนี่เลขตัวเดียวเพิ่นนี่มื้อเลขออกน่ะค่ะ
ๆเออ ครับ จับคู่ก็แม่นนะครับท่านผู้ชมก็ยังไงก็กดรอกดติดตามเนาะ
ค่ะ อืม
คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวอีก 2-3 วันเจอกัน
ค่ะ
เออกดรอกดติดตาม
บ่โดนดอกค่ะเบิ่งทรงแล้วมันเป็นสูตรคำนวณถ้าบ่โดน
เออพิมพ์รอพิมพ์รอ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเอาหลักฐานเก่าให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมเมื่อกี้ดูไม่ค่อยชัด
แล้วก็มีเข้าหลายอาจารย์เลยเนาะแหล่งข่าวเราก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะว่างวดนี้นี่
โอ้ โอ้
หลายๆอาจารย์นี่ให้เข้าเกือบทุกอาจารย์เลยมีแต่แม่นๆเลย
งวดนี้สุดปังปังมาก
ปังๆนะคะอืม
เออแตกถล่มทลายเลยเดี๋ยวเอาหลักฐานเก่าให้ดูหน่อยอีกรอบนึงมองไม่ชัดนะครับท่านผู้ชม05เดี๋ยวแอดมินชี้ดูเนาะเนี่ยตรงนั้นนะ05ครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
เอากดรอนะครับกดพิมพ์คำว่ารอพิมพ์คำว่ารอนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคครับ
ค่ะ ก็ เป็นสูตรคำนวณเนาะสูตรแม่นอืมสูตรแม่น
เออเป็น สูตรคำนวณ
ค่ะ
เด่นบนออกบน
ค่ะ
เด่นล่างออกล่าง
แต่ว่าดีดีตัวมันบ่ออกมันมาล่างตรงๆเนาะมันบ่ไปขึ้นบนซี้นะ
ใช่
คันแม่นเราเอาแต่ล่างเราก็แค่กลับไว้มันก็เข้า
อืม
ตรงๆเนาะ
ก็คือซื้อแค่กลับ
ค่ะ
ไม่ต้องบนล่างซื้อแค่ตัวกลับอย่างเดียว0550แค่นั้น
อืม ค่ะ
เออ
ก็โอเคเดะมันบ่หลายตัว
อืม
มันบ่ต้องกัน หยิบจับบนล่างไว้จั่งซี้นะค่ะ
ครับ อืมงวดแรกก็แตกเลยเนาะถือว่า
อืมค่ะ
สุดยอดจริง
มื้อเช้าคนก็เบิ่งหลายอยู่เดะลงคลิปไป
ๆใช่ใช่นะครับเห็นเยอะอยู่นะครับเพราะมันเป็นเลขลับที่ผู้ชมรอเยอะนะครับรู้ไหมทำไมถึง
เนาะคนเบิ่งหลายอยู่ค่ะ
แอดมินเนี่ยอยากเอามาออกให้กับท่านผู้ชม เพราะว่าคุณแม่เนี่ยฟังจากเสียงน้ำเสียงพูดของคุณแม่ก่อนที่จะเอามาออกเนี่ยคุณแม่นี่ของจริงนะครับท่านผู้ชมเนาะแอดมินเชื่อเลยฟังจากน้ำเสียงฟังจากคำพูดคือคุณแม่ไม่ได้โกหกแน่นอนแล้วก็มาจริงๆ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เออนะครับผม
แม่นอยู่เดะค่ะ
เออแม่นแม่นอยู่เนาะ ยังไงก็กดรอกดติดตามเนาะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่า บางงวดนี่ของคุณแม่ก็เคยถูก3ตัว
ค่ะเพิ่นว่าเนาะค่ะ
อืมถูก3ตัวถูก2ตัว
บ่ได้อาจจะมาสามตัวก็ได้เนาะอันนี้มันออกเบิ้ลเนาะ
ถูกบ่อย อืม
<chuckles> 377เลขความฝันข้อยก็เกือบถูกเดะเขามาบอกเนาะว่า97แล้วก็27
อืม อื
7 2ตัวจั่งซี้เนาะ
ม เออเออ
เราก็ตีบ่เป็นแล้วของให้มาเป็นตัวแล้วเนาะ
ครับครับ
ให้มา27ไผสิไปรู้ว่ามันสิ77จั่งซี้นะค่ะ
เออ นะครับผมบางทีธรรมดาแหละเนาะความฝันบางทีมันก็มีเข้ามีหลุด
ค่ะ ใช่
นะครับแต่สูตรคำนวณของคุณแม่ท่านก็เป๊ะรอสูตรคำนวณก่อนงวดนี้เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะแม่น
อืมนะครับผมก็
เดี๋ยวจั่งใดเพิ่นสิติดต่อมาอีกเทื่อหนึ่ง
ตอบ เออ
น่าจะขอเวลาคำนวณ
ครับ
ไม่เกิน2-3วันนะคะ
อืม
ของเพิ่นนี่มันหลายสูตรเพิ่นว่า
เออมันหลายสูตร
คือจั่งว่า7-8สูตรเอามาชนกัน
อืม
แล้วก็คำนวณหลายๆสูตรแล้วก็แกมีเพื่อนเยอะ
เออ
เพื่อนแบบว่าแล้วก็รู้จักอาจารย์ อาจารย์คำนวณตัวเลขโชคลาภ
เออ ครับ
เพิ่นรู้จักหลายอาจารย์แบบว่าตั้งแต่สมัยแต่กี้มาตั้งแต่สมัยใดแล้วนะคะ
ครับ
สมัยแต่กี้อาจารย์คำนวณเลขนี่ก็หลายคือกันเดะ
ใช่
ตามกรุงเทพจั่งซี้เนาะ
เออ
เพิ่นอันนี้เพิ่นรู้จักหลายหลายท่านอยู่นะคะแต่ว่าน่าจะบ่ได้ออกช่องเลย
ใช่
ในบรรดาอาจารย์ทั้งหลายน่ะค่ะ
เออ
บัดนี้ใกล้ๆพอเพิ่นคำนวณแล้วปุ๊บเพิ่นก็สิโทรหากันนะคะ
เออ
โทรคุยกันว่าอั่นตรงกันบ่จั่งซี้นะคะพี่นิว
เออ
คัน ตรงกันนี่ก็เอามาจับเป็นตัวเน้นตัวหยังได้
อืม
แล้วก็จะเป็นวันสุดท้ายจะเป็น เลข คล้ายๆเลขวิ่งเนาะเลขตัวเดียวแต่ว่ามาอีหลี
อืมมันเป็นเลข VIP เลขลับ VIP ประมาณนี้แหละครับผม
อืม ค่ะ เห็นเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะมื้อเช้าเนาะ
อืม เออมันโอ้มีแต่ระดับอาจารย์นะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมอาจารย์คำนวณ
เอออาจารย์ระดับแล้วแกรู้จักคนใหญ่คนโตด้วยนะคุณแม่นะ
เลข อืมค่ะ
รู้จักคนใหญ่คนโตแล้วก็รู้จักอาจารย์เยอะๆ
อาจารย์ ใหญ่ๆอาจารย์เก่งๆจั่งซี้นะคะอืม
เออ นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของเลขลับเลขซองของเพื่อนนั่นแหละครับผมเนาะ
ค่ะ
อืมก็ถือว่าโอเคมางวดแรกก็ถูกเลยแต่ไม่ถูกตัวเน้น
ค่ะ
ไม่เป็นไรคุณแม่ก็ฝากมาขอโทษเนาะ
อืมไม่เป็นไร
บอกว่าขอโทษแล้วก็
ค่ะ
FC กับท่านผู้ชมด้วยอืม
เพิ่นเน้นให้สองตัวเนาะ <chuckles> 94 กับ04
เออ เออ
แต่ว่าก็เพราะว่ามันเข้ามา28งวดแล้วเลาก็เว้าอยู่มื้อเช้านี้ว่าอั่น
อืม
แต่ว่าก็อย่าอั่นเบิ่งเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าย้านมันหลุดนะเพราะว่ามันเข้ามาหลายโพดมันเข้ามา 28งวดน่ะนะ
ใช่ ครับ อืมแล้วมันก็
โดยเฉพาะล่างเพิ่นว่าเนาะ
เออ อืมแล้วมันก็เป็นไอ้นี่ด้วยเนาะหลักๆนี่มันเป็นช่องงวดแรกที่มาออกทางช่องก็ถือว่าโอเคอยู่นะงวดแรกมาก็ถือว่าโอเคเลยเดินดีเลยเออนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนี่กดรอ
ค่ะ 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 ค่ะ
กดติดตามกดพิมพ์รอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ค่ะ
ไปเดี๋ยวอีกสัก2-3 วันเดี๋ยวเรามาเจอกัน
ค่ะค่ะ
นะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเจน้องมากๆนะครับขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอับคุณค่ะ
บ